สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ สวัสดีชาวราศีเมถุนนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ ปักษ์แรกเดือนกรกฎาคมนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม การงาน การเงิน ความรักนะคะ แล้วก็ไพ่อยากบอกนะคะ เราจะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก เมฆขลากรรมสูรนะคะ ช่วงนี้การงานก็มีเรื่องจุกจิกให้ปวดหัวนะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ พระนางสุพรรณมัจฉา คุณจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องหน้าที่การงาน ไอ้ปัญหาปวดหัวนั้นอาจจะหายไปก็ได้ เพราะมีคนมาช่วยเหลือหรือว่าได้เดินทางไปพักผ่อน อืม ลดความปวดหัวไปเดินทางไปท่องเที่ยว เทคเวเคชั่นเลยนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ อ่ะ พระรุณเทพบุตรนะคะ โอ้โห ใต้สำรับพระพิฆเนศราชาโชคความสำเร็จดั่งปาฏิหาริย์นะคะ อืม อ่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้การสื่อสารการพูดจาคุณดีจะนำมาซึ่งความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ การพบปะผู้คนจะนำมาซึ่ง connection ที่ดี การเริ่มต้นที่ดีเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะ ใครรองานอยู่มีเกณฑ์จะได้งาน แต่คุณก็ต้องไปออกไปหางานนะคะ ถึงจะได้งาน มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงาน ถ้าคุณได้ติดต่อประสานงานไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จะได้รับข่าวดีในช่วงต้นเดือน ปักษ์แรกเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือว่ามี partner หรือว่าคนช่วยเหลืองานคุณที่ดีนะคะ อืม ถึงแม้มันจะมีเรื่องจุกจิกว้าวุ่นใจให้ปวดหัวสักหน่อยนึง แต่ว่ารวมๆแล้ว รวมๆแล้วก็คุ้มนะ ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ ตั้งใจลงมือทำนะคะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะทำงานมากกว่าหนึ่งงานในจังในช่วงนี้นะคะ เออ เหมือนแบบทำงาน เอ่อ สองสามงานในเวลาเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็จัดสรรให้ดีแต่สำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นก็มองหาตัวช่วยนะคะ อย่าทำคนเดียว เออ เพราะเดี๋ยวมันจะวุ่นปวดหัวนะคะ ถ้ามีคนช่วยแล้วทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันก็จะประสบความสำเร็จดีนะคะ ช่วงนี้การเดินทางของคุณนะคะ เดินทางแล้วดีนะคะ จะได้ connection ที่ดีหรือการทำงานจะไปในทิศทางที่ดีนะคะ คำพูดคำจาการสื่อสารการประสานงานก็จะไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ การงานสำเร็จดีนะคะ ได้รับข่าวดีในเรื่องการงานนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องเงิน เรื่องเงินเป็นอย่างไร ชาวราศีเมถุนเรื่องเงินเป็นอย่างไรนะคะ เรื่องเงินได้รับความยุติธรรมนะคะ ลงแรงลงมือใดก็ได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่านะคะ ไพ่ใบที่สองนะคะ ได้เงินจากคนรักหรือเสียเงินจากคนรัก ก็ มีเกณฑ์ได้ทั้งสองแบบนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ อู้เฉลิมฉลองนะคะ มีเกณฑ์ฉลองนะคะ อืม จะเสียเงินหรือ เอ่อ จะเสียเงินให้กับงานฉลอง หรือว่าจะชนะคดี หรือว่าฉลองได้งาน ฉลองได้เงิน เออ ได้รับข่าวดี ทำเรื่องธุรกรรมทางการเงินไว้ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับทรัพย์สินอะไร หรือว่า ธุรกรรมทางการเงินใดนะคะ คุณจะได้รับข่าวดี มีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ อืม แต่คุณก็อยู่ในภาวะของการพอเพียงด้วยนะคะ อย่ามากเกินไป อย่าน้อยเกินไปในการใช้เงินนะคะ อยู่แบบพอเพียงแล้วจะดีนะคะ อืม ไม่ใช่ว่า โอ้โห เงินมาได้รับข่าวดีเรื่องการเงินพอมาแล้วใช้หมดเลย เดี๋ยวจะว้าวุ่นในภายหลัง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยความไม่เที่ยงนะคะ ต้องได้มาได้มาแบบพอดี ได้มาแบบพอเพียงหรืออยู่แบบพอเพียงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วจะดี จะได้รับข่าวดี ได้รับความยุติธรรมนะคะ อ่ะ เกี่ยวกับเรื่องเงิน ทีนี้เรามาดูความรัก ชาวราศีเมถุนไปไวมาก อืม เพราะว่าไพ่สวยนะคะ ไพ่ดี ถ้าคุณทำอะไรเกี่ยวกับทนายความคดีความก็จะได้รับข่าวดี ชนะได้เงินเป็นได้เลยนะคะ อ่ะ ต่อไปเรื่อง เอ่อ ความรัก ความรักนะคะ พาลีปัจจับปูทศกัณฐ์นะคะ พระพฤหัสบดีนะคะ เป็นไพ่พระแม่ธรณี คนโสดนะคะ อืม คนโสดอาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ มีเข้ามาให้คุณได้ว้าวุ่นใจ <laughs> แต่ แต่คุณยัง คุณยังมีภาวะของรักความโสด รัก safe zone นะคะ ยังไม่เปิดใจก็เป็นไปได้นะคะ เหมือนรู้สึกว่า อืม ยังมีความว้าวุ่นใจ ไม่รู้จะเลือกดีไหม ไม่รู้จะตัดสินใจดีไหมนะคะ อืม หรือในใจคุณยัง ยังมีใครอยู่ในนั้นก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าการเปิดใจให้คนใหม่ๆ หรือว่าความรักที่จะเข้ามานั้นค่อนข้างยากใช้เวลานะคะ ส่วนคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องหนักแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะมันมีความกดดันซึ่งกันและกัน ดูภาวะอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลง หงุดหงิดง่าย ใจร้อนเป็นได้ เพราะฉะนั้นก็ ใช้เหตุและผลแล้วใส่ความหวานซึ่งกันและกันนะคะ เพราะว่าเหมือนแบบมีพอมีภาวะกดดันว้าวุ่นใจก็เหมือนต่างคนต่างอยู่เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เติมความหวานให้กันแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในความรักซึ่งกันและกันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีเมถุนนะคะ ปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีเมถุน ปักแรกเดือนกรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ ไพ่ใบแรก อู้ถ้าถ้าต้นรถนะคะ ชาวราศีเมถุนเทวดาท่านว่าจะให้โชคนะคะ คุณมีโชคลาภเรื่องการเงินนะคะ ฟลุกมากนะคะ เพราะฉะนั้นทำดีต่อไป ไพ่ใบที่สองนะคะ พระแม่อุมา อะไรที่รู้สึกว่าหนักๆใหญ่ๆ คุณจะจัดกันได้ยังเอาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ขอให้สู้ๆนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เป็นไพ่พระพฤหัสบดีนะคะ การอยู่กับตัวเอง การอยู่กับ ความสงบนั่งสมาธิแล้วจะดีนะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนนำอยู่กับคุณนะคะ มีเมตตามหานิยมนะคะ มีคนสนับสนุน มีผู้ใหญ่สนับสนุน มีเกณฑ์การได้อะไรใหม่ๆได้นะคะ เช่นเริ่มงานใหม่ เริ่มตำแหน่งใหม่ หรือได้โปรเจกต์ใหม่ๆ เป็นได้เลยนะคะ เกณฑ์ของคุณไพ่บอกว่าดีมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องความโชคดีที่จะได้มาแบบฟลุกๆ แล้วคุณจะเอาอยู่ในทุกเรื่อง ไม่ว่าคุณจะมีภาระใดอยู่ตอนนี้นะคะ และนี่คือปักแรกเดือนกรกฎาคมนะคะ ชาวราศีเมถุนฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ